นะ เป็นเรื่องของ นักแสดงชาวฮ่องกงคนหนึ่ง อาตมา ไม่เคยดูผลงานเขาหรอกแต่ว่า ว่ากันว่าเป็นนักแสดงที่มีชื่อนะ โจชิงฉือนะ โจชิงฉือเนี่ยตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ย พ่อแม่ก็หย่ากัน เขากับพี่สาวน้องสาว3คนก็ อยู่กับแม่ ตอนนั้นเขาอายุประมาณ7ขวบนะ ก็ลำบากมากเพราะว่าแม่ก็ต้องหาเลี้ยง ลูก3คน สิ่งที่แม่ให้ความสำคัญเนี่ยนอกจาก การเรียนแล้วนะก็คืออาหารการกิน แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ อาหารก็เป็นประเภทนะผักนะ นานๆก็จะมีเนื้อมีปลา มาให้ลูกเพราะลูกกำลังโต เวลามีอาหารประเภทที่มีเนื้อมีปลานี่โจชิงฉือก็ จะ ตักของที่ชอบนะ กินพวกเนื้อกินปลาแล้วก็ สองสามคำก็ ออกไปเล่น แต่บ่อยครั้งเนี่ย มีเนื้อมีปลาเนี่ยเขาก็จะเคี้ยวไม่กี่คำ เคี้ยวแล้วก็คายบนจาน อันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีของเขาที่ทำเป็นประจำนะ เคี้ยวพวกเนื้อหมูปลา เคี้ยวแล้วไม่กินนะคาย ลงบนจาน ก็เป็นหน้าที่ของแม่นะ ที่จะต้อง เอาอาหารพวกนี้เนี่ย มากินแทน เพราะว่ายากจนแล้วก็เสียดาย ก็เป็นนิสัยที่ ไม่ดีนะ แต่แม่นี่ก็เห็นว่าโจยิงฉือเนี่ย ส่วนใหญ่ก็นิสัยดียกเว้น เรื่องนี้แหละ ก็ ถือว่าปล่อยๆไปอย่างน้อยก็เป็นเด็กเรียนดี จะมีช่วงหนึ่ง ทั้งที่แม่นี่ก็ ไม่มีงานทำนะมา2 เดือนแล้วแต่ก็ยังอุตส่าห์ไปยืมเงินคนมา ซื้อน่องไก่ มาให้ลูกๆโจยิงฉือเห็นน่องไก่ก็รีบคว้าเลย คว้าแล้วก็ กิน 2-3 คำ แล้วจู่ๆไอ้น่องไก่มันก็หลุดมือ ตกพื้นนะเปื้อน แม่นี่โกรธมากเลยนะ ห้ามใจไม่อยู่แม่ก็ตี โจยิงฉืออย่างแรงเลย เพราะว่าอุตส่าห์ซื้อของดีมาให้ลูก นะ โจยิงฉือก็ร้องไห้ ตอนกลางคืนแม่ก็ต้องไปปลอบโจยิงฉือ เหตุการณ์ผ่านไป10 กว่าปีนะโจชิงฉือเขาก็กลายเป็นดารา มีคราวหนึ่งก็รายการโทรทัศน์ก็เชิญโจชิงฉือกับแม่เนี่ย มาออกรายการ แม่ก็พูดถึงโจชิงฉือว่าเป็นเด็กดีนะ นิสัยดีทุกอย่างยกเว้น ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของอาหาร กินแล้วก็ ไม่กี่คำก็คาย นะ บางทีก็ เคี้ยวน่องไก่อยู่ดีๆน่องไก่อยู่ดีก็ นะ ทิ้งตกลงพื้น โจชิงฉือได้ยินก็เลยสารภาพว่า จริงๆเนี่ยผมเห็นคุณค่านะของอาหารเนี่ย แต่ถ้าวันนั้นผมไม่ทิ้งน่องไก่นะ แม่คงไม่กินหรอก นะ ตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยแม่ก็ ชอบซื้อของดีๆมาให้พวกลูกๆกิน และแม่ก็กินแต่พวกข้าวกับผักดอง ถ้าผมไม่ทำอย่างนั้นนะไม่เคี้ยว สองสามคำแล้วคายนี่ แม่คงไม่กิน คงไม่ได้กินหรอกนะพวกเนื้อพวกปลาเนี่ย นะ วันนั้นผมทำน่องไก่ตกเนี่ยผมตั้งใจเลยนะ เพราะรู้ว่ายังไงแม่ต้องกินแน่นะด้วยความเสียดาย พอโจชิงเฉอพูดอย่างนี้แม่ก็ร้องไห้เลยนะ เพราะไม่เคยคิดเลยว่าลูกเนี่ย จะมีความคิดแบบนั้น คือมีความคิดที่ห่วงแม่ แล้วก็หาอุบายเพื่อจะให้แม่ได้กินของ ที่มันมีคุณค่า ก็ อันนั้นก็เป็นการเปิดเผยครั้งแรกนะของโจชิงฉือมาผ่านไป10 ปีเนี่ยถึงเปิดเผยว่าที่มีนิสัยไม่ดีกันเนี่ย ก็เพื่อให้แม่ได้กิน เนื้อกินปลาบ้าง นะกินไก่บ้าง แม่ก็เพิ่งรู้นะว่าไอ้ลูกของตัวเองเนี่ยที่ นิสัยไม่ดีเนี่ยนะ ในเรื่องการกินอาหารที่จริงนี่เขามีจิต งดงามนะเขารักแม่เขาห่วงแม่ เขาก็เลยแกล้งทำอย่างนั้น นะความจริงก็เพิ่งเปิดเผยหลังจากที่ ครอบครัวนี้ก็ เรียกว่า ลืมตาอ้าปากได้ ไอ้สิ่งที่ ความจริงกับสิ่งที่เราเห็นเนี่ย บางครั้งมันก็ ไม่ตรงกันนะอันนี้เป็นประเด็นที่พูดไปเมื่อวานแล้ว สิ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริงบางทีมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวกัน อย่างโจชิงฉือในสายตาของแม่เป็นเด็กที่ดีทุกอย่างยกเว้นนิสัยเสียเรื่องการกิน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะ เขาเป็นคนมีความกตัญญูมากนะ แล้วเขาทำงานเพื่อแม่ นะ ไกล เขา ถูกมองว่าเป็นเด็กไม่ดีเด็กเกเรในสายตาของพี่และน้องและของแม่ ยอมทนมา10 ปีนะ เพื่อที่จะหลอกให้แม่ได้กินของดีๆบ้างนะไม่ใช่ให้แต่ลูกกินอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาตมา อ่านแล้วฟังแล้วก็ประทับใจนะ แล้วมันก็สอนอะไรได้มากทีเดียวนะว่า สิ่งที่เราแลเห็นกับความเป็นจริงเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ตรงกัน นะ คนที่เราคิดว่านิสัยไม่ดี บางทีในจิตใจส่วนลึกเขามีความดีเขามีเจตนาดี แต่เขาแกล้งทำหรือเขาจะทำเพราะเหตุผลใดก็แล้วแต่ แต่บ่อยครั้งเราก็มักจะตัดสินไปแล้วว่า เขาไม่ดีหรือว่ามีพฤติกรรมน่ารำคาญ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ของผู้คนมากนะ ไม่ว่าในครอบครัวไม่ว่าแม่กับลูกหรือแม้แต่สามีภรรยาหรือเพื่อนร่วมงาน มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะ สมมุติว่า ภรรยาชื่อกัญญาแล้วกันนะสามีชื่อเดช ก็อยู่ด้วยกันมา10 ปี แต่ 2-3 ปีหลังนี่ก็ ตัวกัญญานี่ก็มีปากเสียงกับเดชอยู่เป็นประจำ เรื่องของเรื่องคือว่า เวลากัญญาเนี่ยไปทำงานเนี่ยพอตกเย็นเนี่ยสามีก็จะโทรมาแล้ว ว่า วันนี้จะกลับบ้านกี่โมง นะ ถ้ากัญญาไม่ได้อยู่ที่ทำงานเขาก็จะถามว่าตอนนี้อยู่ไหน หรือบางทีค่ำๆก็โทรมาว่าตอนนี้อยู่ไหน อันนี้เป็นสิ่งที่กัญญานี่ รำคาญมาก พอรู้สึกว่า สามีเนี่ยไม่ค่อยไว้วางใจตัวเองเท่าไหร่ ชอบโทรมาเช็คนะว่าตอนนี้อยู่ไหน เวลากัญญาได้ เห็นเบอร์โทรศัพท์ของสามีนี่แกก็จะ แค่เห็นเบอร์แกก็รำคาญแล้ว หงุดหงิดแล้วเอาอีกแล้ว บางทีก็ พอรับสายก็ตะคอกใส่ แต่ว่า เดชนี่เขาก็ ไม่เถียงด้วยนะเขาก็พยายามพูดดีแล้วเขาก็บอกว่าก็ขอร้องว่าเวลา ไปทำงานนี่ ยังไงก็ขอให้กลับมากินข้าวบ้าน นะ จะกลับค่ำแค่ไหนเขาก็จะทำอาหารรอ ก็ขอแค่นี้แหละ ซึ่งก็ทำให้กัญญานี่หงุดหงิดมากเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอยากจะกินข้าวเย็นกับเพื่อน อยากจะไปสังสรรค์กับเพื่อนนะ ก็ต้องงดนะต้องกลับมา กินข้าวบ้าน บางทีกลับดึกนะสามีก็ยังรอ เขาก็รำคาญทำไมไม่กินก่อนนะ วันหนึ่งเขาก็กัญญานี่เขาก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังด้วย ทำนองบ่นนะ เพื่อนก็เลยถามว่า แล้วเธอรู้ไหม เคยถามเขาหรือเปล่า ว่าทำไมเขาชอบโทรถาม โทรมาถึงเธออยู่ทุกเย็น บอกว่าคำถามนี้ทำให้ กัญญานี่อึ้งนะเพราะว่าเขาไม่เคยถามเดชเลย ว่าทำไมถึงชอบโทรมาทุกวันนะทำไมชอบโทรมาว่า จะกลับบ้านกี่โมงตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย เพื่อนก็เลยบอกว่าทีหลังเนี่ยน่าจะถามเขาซะก่อนนะ เวลาถามเนี่ยก็ฟังคำตอบเขาอย่างมีสติหน่อย ฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ได้ยินแล้วก็อย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งโต้แย้งอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะ ให้ฟังด้วยใจ เข้าใจความรู้สึกความต้องการของเขา ก็เป็นประเด็นที่ทำให้กัญญานี่ นะฉุกคิดขึ้นมา แล้วเย็นนั้นเนี่ยนะก็เหมือนเคยนะ ก็ได้โทรศัพท์จากเดช ความรู้สึกแรกปฏิกิริยาแรกคือ รำคาญอะไรละ แต่ว่าก็ตั้งสติได้ นะเพื่อนเตือนเอาไว้ตั้งสติแล้วก็ พูดคุยกับเดชดีๆบอกว่าเดี๋ยว คืนนี้จะกลับบ้าน 2 ทุ่ม เสร็จแล้วพอกัญญาไปถึง กลับไปถึงบ้านนะ ก็ ขอคุยกับเดช เดชนี่ทีแรกก็งงๆนะ วันนี้มามาดใหม่นะ เพราะแต่ก่อนพอเห็นหน้ากันก็ทำท่ากระฟัดกระเฟียดแล้ว แต่วันนี้กัญญาบอกขอคุยด้วย แล้วก็เลยถามเลยว่าเนี่ยอยากจะรู้จริงๆนะว่าทำไมเนี่ยเดชถึงชอบโทรมา ทุกเย็นเลย อันนี้เป็นคำถามที่เขาไม่เคยถามเดชมาก่อนเดชเขาก็เลยอธิบายว่า เป็นห่วงนะเพราะว่าบ้านเนี่ยมันอยู่ในซอยเปลี่ยว นะ ถ้ารู้ว่า ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ปากซอยหรือเปล่าเขาก็จะได้เตรียมไปรับ นะหรือว่ากะเวลาได้ถูกว่าจะมาถึงบ้านกี่โมง อีกอย่างนึงคือว่าตัวเขาเองเนี่ย ทุกเช้าตื่นเช้าเขาก็ไปทำสวนนะก็ทำสวน ไม่ค่อยได้เจอ ภรรยานะกว่าจะเจอก็ค่ำ ก็คิดว่าเนี่ยยังไงถ้าได้เจอกันตอนค่ำ ก็คงจะดีนะเพราะตอนเช้าไม่ค่อยได้เจอ ค่ำแค่ไหนก็จะรอนะจะได้พูดคุยกันได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง คำตอบนี้ก็ทำให้กัญญานี่อึ้งนะ เพราะเป็นครั้งแรกที่รู้ว่าอ๋อที่เดชทำอย่างเงี้ยเพราะว่าห่วงใย แล้วก็อยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกัน มันทำให้ความรู้สึกของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปเลย แต่ก่อนเนี่ยหลงคิดว่า สามีเนี่ยนะ ระแวง จู้จี้จุกจิกนะ แต่ที่จริงเขามีเหตุผลนะ เขาห่วง แล้วเขาก็ อยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกันก็เลย ถึงกับก็เลยเรียกร้องหรือขอร้องภรรยาว่าเนี่ยยังไงกลับบ้าน ก็มากินข้าวเย็นกันจะดึกแค่ไหนเขาก็จะรอ อันนี้เป็นคำตอบที่ กัญญาไม่เคยได้ยิน ที่ไม่เคยได้ยินเพราะไม่เคยถามนะ และพอไม่ถามเนี่ยก็เลยสรุปไปแล้วว่า สามีเป็นคนที่จู้จี้นะ แต่ความจริงมัน ตรงข้ามกับที่เขาเข้าใจ อันนี้ก็เป็น มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็ดีขึ้นนะ แล้วก็ ตอนหลังก็เลยมีข้อตกลงว่านะ ถ้าหากว่าวันไหนภรรยา จะกลับบ้านผิดเวลาก็จะโทรมาบอกล่วงหน้า ไม่ต้องรอให้สามีโทรไปถามนะแต่จะโทรไปบอกเอง ไอ้ความขัดแย้งที่มันเคยมีมา 2-3 ปีมันก็เคยคลี่คลาย อันนี้เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างนะว่าคนเราเนี่ย บางครั้งเนี่ย มีความรู้สึกไม่ดีต่อกัน ก็เพราะว่าการที่ เราสรุป นะ ว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เป็นการสรุปโดยที่ไม่เคยได้ถาม เพียงแค่ถามเนี่ยนะมันก็จะพบความจริง ก็คงคล้ายๆกับแม่นะแม่ของโจยิงฉือนี่บางทีถ้าถามสักหน่อยนะว่าให้โจยิงฉือเนี่ย มีนิสัยแย่ๆในการกินอาหารเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย บางทีอาจจะพบคำตอบก็ได้นะไม่ต้องรอเข้าใจผิดนะเป็นเวลา10 กว่าปี มาพบความจริงนะ กลางสถานีโทรทัศน์นะต่อหน้าผู้คน ซึ่งมันก็เป็นดราม่าดีนะแต่ว่า ไอ้ความเข้าใจผิดที่ติดค้างมา10 กว่าปีเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่ดีเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีความเข้าใจที่ดีต่อกันในที่สุดเพราะว่า ความจริงมันเปิดเผยออกมา บ่อยครั้งเนี่ยคนเราเนี่ย มีความทุกข์ในความสัมพันธ์ก็เพราะว่าการที่เรา ด่วนสรุปนะ เราเห็นพฤติกรรมบางอย่างเขาเราก็สรุปทันที นะ แต่ว่าสิ่งที่เราสรุป นะ อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้ ในเรื่องนี้พระเจ้าก็ตรัสเอาไว้นะในหลักกาลามสูตรนะ หลักกาลามสูตรนี่พระเจ้าตรัสมา 2,600 ปีแล้วแต่ทุกวันนี้ยังใช้ได้ดีและยิ่งจำเป็นด้วยนะเพราะเดี๋ยวนี้ ความเข้าใจผิดมันเกิดขึ้นเยอะมาก เพราะว่าเราด่วนสรุปแล้วไม่ค่อยมีเวลา พูดคุยซักถามเดี๋ยวนี้เราฟังกันน้อย เราไม่ค่อยมีเวลาถามกันไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน ท่านเจออะไรก็สรุปเลย อย่างที่พระเจ้าตรัสเนี่ยในกาลามสูตรว่าเนี่ยอย่าเชื่อ เพียงเพราะได้ยินเสียงเล่าลือ อย่าเชื่อเพียงเพราะว่า ทำสืบตามกันมานะ อย่าเชื่อเพียงเพราะว่ามันเข้าได้กับความเห็นของตัว อย่าเชื่อเพียงเพราะว่า เหตุผลหรือตรรกะมันเป็นอย่างนั้น คือสรุปด้วยตรรกะแล้วมันก็คิดว่าน่าเป็นอย่างนั้นแหละ อย่าเชื่อเพียงเพราะรูปลักษณะอาการน่าเชื่อถือ นะ อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ยคนที่ทำสร้อยทองหายในรีสอร์ทเนี่ย นะ ก็คิดว่าพนักงานทำความสะอาดออกไป เพราะว่า มันน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเนื่องจาก มันหายหลังจากที่พนักงานทำความสะอาดเนี่ย เข้าไปทำความสะอาดในห้อง หาไม่เจอ ที่จริงมันหายก่อนนั้นแล้วนะเพราะว่ามันหายตั้งแต่ กลางคืนแล้ว มันไม่ได้หายหรอกมันตกอยู่ข้างเตียงในซอกนะ แต่ว่าดูอนุมานแล้วนี่ก็คิดว่าเนี่ย ต้องเป็นพนักงานทำความสะอาดนี่เอาไป อันนี้เราเป็นการสรุปด้วยตรรกะด้วยการอนุมานหรือ สรุปเพราะลักษณะอาการน่าเชื่อถือยิ่ง เห็นเขามีพิรุธนะ เห็นเขามีพิรุธ พูดก็มีพิรุธเดินก็มีพิรุธ นะ อันนี้ใช่แน่เลย อันนี้เราว่าเชื่อเพราะรูปลักษณะน่าเชื่อถือ นะ แต่ที่จริงมันเกิดจากอคตินะพอคนเรามีอคติแล้วเนี่ยเห็น ได้ยินมันก็สอดคล้องกับอคติของตัว งั้นพอเราเนี่ยนะอย่าเพิ่ง เวลามีความคิดอะไรโดยเฉพาะในทางลบกับผู้อื่นเนี่ยมันต้องอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ ต้องรู้จักทักท้วง บางทีทักท้วงไม่พอต้องสอบถามด้วย นะ และสมัยนี้เนี่ย มันมี ข่าวลือเยอะนะ แล้วคนเราก็เชื่อข่าวลือง่ายที่จริงมันเป็นมานานแล้ว เมื่อสัก200 กว่าปีก่อนเนี่ยที่ประเทศ ญี่ปุ่นเนี่ย ก็มีเรื่องราวนะเกี่ยวกับพระองค์หนึ่งนะอันนี้เคยเล่าให้ฟังแล้ว เป็นพระที่ทุกวันนี้ก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวญี่ปุ่นมาก ชื่อท่านฮากุอินนะ ท่านฮากุอินเป็นพระเซน วันหนึ่งเนี่ย ลูกสาวชาวบ้าน นะที่อยู่ ใกล้วัดเรียกว่าข้างวัดเนี่ย เกิดท้องขึ้นมา พ่อแม่ของหญิงสาวก็ถามว่าท้องกับใคร เธอก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยบอกท้องกับท่านฮากุอิน นะ พ่อแม่ก็ ตรงไปที่วัดทันทีเลย แล้วก็ไปด่าว่าเป็นพระอะไรเลวมาก นะ ไปมีท้องนะกับ ชาวบ้านอุตส่าห์เลี้ยงดูอุปถัมภ์ นะกับทำตัวเลวร้ายแบบนี้ ก็ด่าใหญ่เลยนะ ท่านฮากุอินก็พูดเพียงว่าอ๋ออย่างนั้นเหรอ ไม่มีอาการโกรธอะไรเลย ต่อมานะหญิงสาวคนนั้นก็คลอดลูก พ่อแม่ของหญิงสาวก็เอาทารกเนี่ยไปให้ท่านฮากุอินเลี้ยง วางแหมะไว้ที่ ต่อหน้าท่านแล้วบอกเนี่ย ลูกของเจ้านะ เรียกว่าเจ้าเนี่ย ต้องเอาไปเลี้ยงนะ ท่านฮากุอินก็ ไม่ปฏิเสธ นะ ก็เลี้ยงดูทารกนั้นเท่าที่จะมีกำลังนะ ต้องไปหาผ้าอ้อมมา ต้องไปหาความรู้เกี่ยวกับการดูแลเด็ก ต้องไปหานม มาให้เด็ก ก็ยังดีที่มีชาวบ้านบางคน เขา เชื่อว่าท่านบริสุทธิ์ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่นะในหมู่บ้านเนี่ย ก็เชื่อเลยนะว่าท่านฮากุอินเนี่ย เป็นพ่อของเด็กนะ ก็ไม่ใส่บาตร บนดาดินทาว่าร้าย บางทีท่านเดินผ่านบ้านชาวบ้าน เจ้าของบ้านก็ด่าท่าน ท่านก็นิ่ง แต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่ยังเข้าใจหรือเชื่อในความบริสุทธิ์ของท่านก็พยายามหา โน่นหานี่มาเพื่อช่วยเลี้ยงเด็ก เลี้ยงอยู่ประมาณ 2-3 เดือนได้แม่ของเด็ก อดรนทนไม่ได้นะ สงสารเด็กด้วยสงสารท่านฮากุอินด้วย ก็เลยบอกความจริงว่าที่จริงพ่อของเด็กก็คือ ไอ้หนุ่ม ร้านขายปลานะลูกจ้างร้านขายปลาที่อยู่ใกล้ๆกัน พอพ่อแม่เด็กพ่อแม่ของหญิงสาวรู้ว่าตกใจ เพราะว่า ไปด่าท่านฮากุอินนี่ อย่างรุนแรงมาก นะ แล้วก็ไปผลักภาระไปเอาภาระให้ท่านเลี้ยงทารก ก็รีบตรงไปหาท่านฮากุอินแล้วขอโทษขอโพย แล้วก็พูดชมว่าท่านฮากุอินนี่เป็นพระที่ประเสริฐมาก เป็นผู้ที่เสียสละ นะ เป็นผู้ที่ ไม่ว่าจะถูกนินทาว่าร้าย ก็ไม่โกรธนะ ก็ยัง มั่นคงอยู่ในธรรมะ โหสรรเสริญใหญ่เลยนะ ท่านฮากุอินก็เพียงแต่ตอบว่าอย่างนั้นเหรอ คือท่านคงเส้นคงวามากนะถูกด่าก็นิ่ง สรรเสริญ ชื่นชมท่านก็นิ่ง และท่านก็คืนเด็กไปนะให้กับ แม่ และพ่อของทารกนั้น เรื่องนี้เนี่ยมันไม่เพียงแต่ บ่งชี้ถึง คุณสมบัติของท่านฮากุอินนะว่าเป็นพระที่ประเสริฐ นะ มีลักษณะที่เรียกว่าไม่ยินดียินร้าย ในสรรเสริญแล้วก็คำนินทา แต่ในอีกด้านนึงมันก็สะท้อนนะว่า เรื่องนี้เนี่ยมันไม่น่าจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ขนาดนี้ได้ ถ้าหากว่าเพียงแต่แม่ของเด็กเนี่ยแม่ของหญิงสาวเนี่ย แทนที่จะโกรธแล้วไปด่าว่าท่าน เพราะว่าได้ฟังข่าว นะจากลูกสาวว่าเนี่ยว่าท้องกับท่านฮากุอิน นะ ถ้าว่าจะ เฉลียวใจสักหน่อย แล้วก็ไปถามว่าจริงไหม นะ ไปถามว่าจริงหรือเปล่า นะว่า ท่านเนี่ยเป็น ไปมีเพศสัมพันธ์นะกับลูกสาว ไปหลับนอนกับลูกสาว แต่ว่าไม่มีคำถามนี้นะจากพ่อแม่ของหญิงสาวเลย นะ คือเชื่อทันทีแล้วก็ไปด่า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  ท่านฮากุอินก็เพียงแต่ พูดเพียงแค่ว่าอย่างนั้นหรือ เพราะท่านรู้ว่า อธิบายไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเขาไม่ฟัง นะ และเขาไม่เปิดโอกาสให้อธิบายเพราะเขาไม่ถาม เรื่องนี้เนี่ยมันก็น่าจะสอนใจนะที่จริงเนี่ยต้องลองถามสักหน่อย นะ พ่อแม่ของหญิงสาวถามสักว่าจริงหรือเปล่า ว่าท่านเนี่ยนะไปทำลูกสาวท้อง ท่านก็คงจะไม่ปฏิเสธนะก็คงจะพูดความจริงว่า เปล่าเลยไม่ใช่ แต่ว่า มันไม่มีคำถามอย่างเงี้ยนะจากแม่ และพ่อของหญิงสาว มันก็เลยทำให้เกิดบาปกรรมขึ้นมา ก็ ปล่อยก็เลย ไอ้ข่าวที่พูดไปมันก็เลยกลายเป็นข่าวลือแล้วก็แพร่สะพัดทำให้ ท่านเสียหายนะ ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็ด่าท่าน นะ ด้วยความเข้าใจผิด อันนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องที่เคยเล่านะเรื่องที่พระเจ้าถูก ลือใส่ร้ายว่าไปทำให้ ผู้หญิงคนหนึ่งนะชื่อนางสุนทรีเนี่ย ตาย นะ ไปมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็ลอบฆ่า ไปพบศพนางเนี่ยใกล้ๆกับกุฏิ ใกล้ๆกับวิหารนะ ที่เชตวัน ชาวบ้านก็ลือกันชาวบ้าน สาวัตถีนี่ก็ เชื่อทันทีนะเชื่อข่าวลือเลยนะว่าผู้เจ้าเนี่ย ฆ่าผู้หญิง ไม่มีใครสักคนไปถามผู้เจ้านะว่าจริงหรือเปล่านะ ไม่มีใครสักคนเลย ก็เชื่อทันทีนะขณะที่พระเจ้านี่อยู่ สาวัตอยู่เชตวันมาเป็น10 พรรษา นะทำคุณงามความดีมาเยอะ แต่เพียงแค่ได้ยินข่าวลือเพราะพบศพ นะและถูกใส่ร้ายคนก็เชื่อ ถ้ามีสักคนนี่ลองไปถามว่าจริงหรือเปล่านะ จริงไหมเนี่ยนะ มันก็คงจะ ไม่เกิดการสร้างบาปสร้างกรรมกับผู้เจ้านะ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ ดำเนินชีวิตนะในความสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยอย่างที่บอกไว้เมื่อวานนะว่าเรานี่ จะต้อง รู้จักทักท้วงความคิดอย่าด่วนสรุป นะต้องมีสติ ทักท้วงความคิด และวิธีนึงก็คือการซักถามนะ ซักถามผู้ที่เกี่ยวข้อง บางทีเพียงแค่ซักถามก็ได้คำตอบแล้ว นะ แต่เพราะว่า ไปเชื่อสรุปล่วงหน้าแล้ว อย่างกัญญานี่ก็สรุปล่วงหน้าแล้วเนี่ย ว่าสามีนี่ระแวงนะ อาจจะเรียกว่างี่เง่าจู้จี้งี่เง่าก็ได้นะ หารู้ไหมความจริงนี่ มันไม่ใช่เลย สามีห่วงใยแล้วก็ อยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากๆนะทุกวันทุกวัน โอ้เราเข้าใจผิดนะ แล้วก็ วิจารณ์หรือตัดสินเนี่ย ในทางลบเนี่ย อันนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวความสัมพันธ์ในที่ทำงานความสัมพันธ์ นะในวงกว้างมันนี้มันแย่ลงนะ ก็เรียกว่าเป็นการอาจจะเป็นการสร้างบาปสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัว เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรา รู้จักยับยั้งชั่งใจบ้างตรงนี้สติสำคัญมากเลย กัญญาเนี่ยมีสตินะเพราะเพื่อนเตือนเอาไว้เวลา รับโทรศัพท์ก็ให้มีสติฟังเขาหน่อย พูดเขาดีๆ และเมื่อจะถามเขาก็ตั้งใจฟัง อย่างมีสติ สตินี่มันทำหน้าที่สองอย่างนะ ก็คือว่าเป็นตัวเบรกแล้วก็ตัวเร่ง นะเป็นทั้งเบรกและคันเร่ง เวลาเราขี้เกียจนะ สติมันจะตัวกระตุ้นให้เราขยัน แต่เวลาเราวู่วามร้อนรน นะ สติมันจะ คอยเตือนให้เราช้าๆนะ อย่าเร่งรีบอย่าวู่วาม นะรวมทั้งถ้าด่วนสรุปมันก็จะเตือนว่าอย่าพึ่งนะ ฟังเขาก่อน หรือว่าหาข้อมูลความจริงก่อน เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรารู้จักใช้สติให้มันมีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์มากมายนะ